ความเงียบของยางที่เป็น Toyo OPAT 3 นะครับ เงียบมาก มันเข้าไหมวะครับ
เนี่ยผมเพิ่งได้ยินพี่พูดเนี่ย
สวัสดีเพื่อนครับพบกับสแตมครับที่ปอนภัทร RTB เมื่อวานมีสายเรียกเข้ามาจากลูกค้าครับ คุณแตม Isuzu MU-X ตัวใหม่ RS แต่งอะไรได้บ้าง รับรถมาลืน เดี๋ยวส่งรถมาทำก่อน ผมจัดให้เลยตามนี้ครับ เรียงของกันยาวเหยียด
เหมือนทหารเดินพาเหรดพึบพับพึบพับ
จัดกันเลยไล่ทีละรายการครับ ล้อเนี่ยลูกค้าเลือกใช้เป็น VAGEWHEEL นะครับ VAGE VFX01 นะครับ ขอบ 20 6รู139.7 นะครับ เป็นสีดำเงานะครับ รัดด้วยยางสุดฮิตเลย Toyota ครับ Open Country AT3 White Leather นะครับ ไซส์เป็น 265 50 R20 Make in Japan เรียงลงมาครับ เป็นชุด Full Set ของทาง Profender นะครับ ตรงรุ่น Isuzu MU-X เลย เป็นชุด Profender Queen Series นะครับ หน้าปรับได้ 16 ระดับหลังเป็น Piggyback ครับ ปรับได้ 8 ระดับครับ พร้อมสปริง progressive ตัวโหลดนะครับผม ปีกนก ปรับองศาตัวโหลดครับ ลูกหมากกันโคลงซันหน้าหลังครับ โหลดมาให้แบบ full set ครับ ถัดมาตัวนี้เลยท่อ HKS ครับ Legamax ครับ ตรงรุ่น Isuzu MU-X นะ ส่วนด้านหน้าครับ ชุดเบรกนะครับ caliper custom นะครับ หน้าหลังจานเนี่ย จานหน้าเลือกใช้เป็น 405 มิลนะครับ ส่วนจานหลัง 370 มิลนะครับ เต็มเต็มเลย เดี๋ยวผมพาชมครับ ติดตั้งออกมาแล้วครับ กับ Isuzu MU-X RS คันด้านหลังผมนะครับ ออกมาจะหล่อขนาดไหนเซ็ต full set แบบนี้ครับ ที่ร้านปอนภัทรรัตนนิเวศจัดให้ครับ ไปติดตามกันเลยคลิปนี้ไป
เรียบร้อยครับสำหรับ Isuzu MU-X 2025 RS คันนี้นะครับผมนะเรามาอยู่กันในรถเรียบร้อยแล้ว มาลอง feeling การขับขี่ แล้วก็พามา test ช่วงล่าง test ระบบนะครับ ก่อนส่งมอบรถให้ลูกค้านะครับผมเรามาเรียบเรียงกันก่อนว่า Isuzu MU-X คันนี้ทำอะไรกับเราไปบ้างนะครับผมซึ่งชุดใหญ่มากเลยมาไล่เรียงกันก่อนก็คือตัวล้อก่อนเลย ล้อคันนี้นะครับเลือกใช้เป็นตัวล้อของ VF X01 นะครับจากค่ายแบรนด์ Wake Wheel นั่นเองนะครับผมตัวล้อเนี่ยมีสเปคเป็นขอบ 29 นิ้วนะครับ6รู139.7 นะครับสี V Black นะครับแล้วด้วยยางสุดฮิตครับผมทางร้านเช่นเคย Toyota Open กันที่ AT3 White Letter นะครับตัวหนังสือสีขาวนะครับไซส์เลือกใช้เป็น 265 50 R20 Make in Japan ระบบช่วงล่างทั้งหมดครับ ชุดใหญ่เลยคันนี้นะ เลือกใช้เป็นชุดโช้ค Profender นะครับด้านหน้าเลือกใช้เป็น Queen Series ปรับนุ่มแข็ง 16 ระดับนะครับผมโหลดได้สูงสุดถึง 3 นิ้ว ด้านหลังเลือกใช้เป็น Piggyback ปรับ 8 ระดับตัวโหลดเลย ตรงรุ่น Isuzu MU-X แล้วก็เพิ่มเติมมีสปริงโหลดหลัง progressive นะครับ แล้วก็จะมีปีกนกปรับองศาสเปคโหลดด้วย แล้วก็ลูกหมากโคลนหน้าหลังโหลดของซันนะครับ อันนี้ระบบช่วงล่างทั้งหมดของคันนี้ แล้วก็ส่วนของระบบเบรกคันนี้เลือกใช้เบรก custom นะครับ หน้าเป็น 6 pot หลัง 4 pot สีเขียวผมไม่แน่ใจอ่ะเขาเรียกว่าเขียวอะไรแต่ผมเรียกเขียวมะนาวแล้วกัน เพื่อนๆจะได้เข้าใจง่ายเขียวมะนาวนะครับผมจานหน้าใหญ่มาก 405 มิล บวกกับจานหลังอยู่ที่ 370 มิลนะครับฮับเป็นสีทองหล่อลงตัวสุดๆนะครับผมแล้วก็เติมด้วยท่อของ HKS นะครับรุ่น Lega Max ตัวนี้ให้อัตราการเร่งที่ดีนะครับ เสียงไม่เกินตามที่กฎหมายกำหนดนะ ไม่เกิน 90 เดซิเบลด้วยนะครับ หล่อลงตัว full set แบบนี้เลยทั้งคันนะครับผมเรามา ติดตั้งกันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตั้งศูนย์ลองเซตช่วงล่างทั้งหมดแล้วเรานี้เรามาลองขับขี่กันจริงๆก่อนจะส่งรถลูกค้านะครับ feeling การขับขี่ครับ ด้วยความที่เป็นรถ SUV อ่ะขออภัย ด้วยความที่เป็นรถ PPV การขับขี่ รถที่มันสูงอยู่แล้วอะถ้าเดิมๆเลยมันก็จะค่อนข้างโค้งมากๆนะครับ คือถามว่าขับวิสัยทัศน์การมองขับดีไหมดี แต่เวลาขับมันจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ นะครับ แต่พอมาคันนี้ จัด full set แบบนี้ครับ ระบบการขับขี่เอาเรื่อง feeling การขับก่อนนะ ระบบช่วงล่าง พอเราโหลด step นี้มาแล้วเนี่ย ไม่แข็งนะ นิ่มนะ เนี่ยรอยต่อถนนผมขับขี่ตอนนี้อยู่สักประมาณความเร็วสักประมาณ 70-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ยังขับขี่ได้สบายๆเลยนะครับ การเก็บรอยต่อถนนความเงียบของยางที่เป็น Toyo OPAT 3 นะครับ เงียบมากๆ ระบบเบรกก็อาจจะต้อง run-in นิดนึงนะ เพราะเราเพิ่งติดตั้งเบรกไปนะครับ แต่ว่าด้วยตัวคาลิเปอร์ด้วยอะไรพวกนี้ ยังไงมันรองรับการขับขี่ด้วยความเร็วได้อยู่แล้วนะครับ ก็เป็นเซตที่ค่อนข้างจะ ลงตัวครับ ขับขี่สบาย feeling การขับดีมากนะครับ เน้นใช้งานครอบครัวได้เลย วิ่งในเมืองสบายๆนะครับ วิ่งในชีวิตประจำวันได้เลยนะครับ สบายๆเลยนะ ถ้าเพื่อนคนไหนที่สนใจครับแนวทางการแต่งรถแบบนี้นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยที่ร้านปอนภัทรรัตนาธิเบศนะ เรายินดีให้คำแนะนำนะครับ ไม่ว่าจะไม่ใช่เฉพาะ MU-X Ford Everest ตัวเก่าตัวใหม่ Next Gen Fortuner เรามีอยู่แล้ว เรายินดีให้คำแนะนำให้บริการนะครับ ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะ แล้วก็ฝากติดตามกันด้วยทุกๆช่องทางโซเชียลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook นะครับผมปอนภัทรรัตนาธิเบศเป็นภาษาไทยนะครับผม YouTube ปอนภัทร RTB อันนี้ไปชมผลงานของทางร้านกันได้นะครับ แล้วก็ใน TikTok ด้วยนะ ชื่อเดียวกันปอนภัทร RTB นะครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ จากจบกันตรงนี้เลยนะเดี๋ยวไป test รถให้ลูกค้าจะส่งรถแล้วนะครับผมยังไงฝากกันไว้ด้วยนะทุกๆช่องทางโซเชียลอย่าลืมนะติดต่อสอบถามเข้ามาได้ LINE แอดเรามีขึ้นให้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บตามนี้ได้เลยนะครับผมขอตัวลาไปก่อนครับคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับผม